ให้ ต๋องพูดถึงการฝึกซ้อมซีเกม ช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ช่วงที่ผ่านมา ห้าหก เดือน ผมเชื่อว่านักกีฬาเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นแรงบวกมาจากเอเชียนอินดอร์เกมที่มีการ ยกเลิกไปนะครับ เราเก็บตัวนักกีฬาเกือบทั้งหมดแทบจะชุดเดิม แต่แค่เปลี่ยนสถานที่ นะฮะก็อยากจะ สิ่งที่เราเป็นห่วงมาตลอดก็คือขออนุญาตนะในฐานะตัวแทนนักกีฬาก็อยากจะบอกว่า ตอนนี้นักกีฬาเนี่ยพร้อมแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ค่อย happy กัน ผู้ใหญ่บางท่านผู้ใหญ่ใจดีจะไม่ชอบบ้างทางรัฐบาลไทยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าการทำงานของ ผู้ใหญ่เมื่อเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเปลี่ยนผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ก็ยังมีปัญหาในการเรื่องการจ่ายเงินขออนุญาตนะฮะเพราะว่ามันเป็นการที่ว่ากองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องบางท่านเนี่ยนักกีฬาบางท่านต้องมาจากต่างแดนก็คือต่างจังหวัด เพื่อมาอะไรเพื่อจะมาสานฝันให้กับตัวเองและครอบครัวครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะมารับใช้ชาติ ใฝ่ฝันแต่พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยการการจ่ายตังของของของการกีฬาก็ดีหรือหรือกลายเป็นล่าช้าตลอดไม่เคยจ่ายเต็มเม็ดเต็มหน่วยเราก็เลยได้แต่เฝ้าวิงวอนได้แต่ภาวนาว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราเข้าใจว่าทางรัฐบาลหรือผู้ใหญ่ใจดีอาจจะมีปัญหาทั้งเรื่องเกมการเมืองการเมืองเราไม่ยุ่งฮะแต่การกีฬาในกีฬาไทยก็ ถือว่าเป็นได้เป็นตาให้กับเอ่อประเทศชาติบ้านเมืองนะผมเชื่อว่าตรงเนี้ย ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนให้กับนักกีฬาที่ซึ่งแต่ละคนอาจจะกล้าพูดหรือผมไม่กล้าพูดแต่ว่าผมอย่างน้อยอย่างน้อยผมพูดบนหลักของความเป็นจริงว่าเออ เงินเดือนก็ไม่ได้เยอะนะบางคนต้องเสียสละเพื่อมาได้เงินเดือนเดือนสองหมื่นเจ็ดมันก็ ถามว่ามันไม่ได้ทำให้รวยนะฮะมันทำให้ได้ต่อยอดให้อย่างครั้งหนึ่ง ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ผมเชื่อว่าตรงนี้มันอยู่ในใจพวกนักกีฬาทุกๆคนอยู่แล้วนะครับผม
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือเรื่องเงินที่เบิกจ่ายช้า ความล่าช้าของเงินเนี่ย นักกีฬาแต่ละคนกว่าจะได้รับเงินเนี่ยต้องรอไปกี่เดือน
โอ้ คือต้องรอประมาณสี่ห้าเดือนนะแล้วก็มาเคลียร์ทีละสองเดือนสองเดือนทำไมรอห้าเดือนทำไมไม่จ่ายห้าเดือนกว่าห้าเดือนเต็มไปเลยหรือจ่ายเกินคำว่าเกินนี่ไม่มีฮะแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับมันเป็นมา สี่ห้าปีแล้วตั้งแต่ผมเก็บตัวเอเชียนอินดอร์เกมมาสอง สองปีกับเก้าเดือน ซึ่งการแข่งขันก็ไม่ได้เกิดขึ้นด้วยทำให้นักกีฬาหลายๆประเทศเนี่ยเซ็งไปด้วยผมอ่ะโอเคผมไม่ว่ากันอาจจะเป็นอาจจะเป็นว่านู่นนี่นั่นมีทั้งการเมืองมีทั้งภัยพิบัติมีทั้งโรคระบาดมีค่าใช้จ่ายทางผู้ใหญ่ก็ก็เยอะอยู่ ผมก็เลยไม่รู้ว่าได้แต่เฝ้าวิงวอนให้ให้ให้ผู้ใหญ่ชุดใหม่ หรือชุดเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไงนักกีฬานักกีฬาก็เป็นกีฬาของของของประเทศ ผมเชื่อว่าอยากให้เราดูแล พวกเราดีๆนะฮะแล้วก็อยากให้เอ็นดูพวกเราเราก็เป็นหนึ่งในกองทัพที่ว่า ผมไม่ได้พูดถึงกีฬาสนุกเกอร์อย่างเดียวนะผมพูดถึงกีฬาทุกประเภทเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะได้มีมีสิทธิ์ในการนำเสนอมีสิทธิ์แต่ว่าอยากให้ผู้ใหญ่เนี่ย take action มากกว่านี้ฮะถ้าเป็นไม่ได้นะครับผม
ได้ข่าวว่านักกีฬาบางคนนี่ต้องถึงไปกู้ยืมเงินเลย
ใช่ครับบางคนนี่บางคนไม่ได้กู้กู้แบงค์นะบางคนกู้ดอกรายวันเงี้ยคุณกู้ดอกรายวันคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันแสนถ้าเรื่องโหดบางคนนี่กินไม่ได้นอนไม่หลับ ผมไม่ต้องไปเจาะจงชื่อนะว่ามีใครบ้างนะครับแต่ผมก็เป็นห่วงได้แต่เฝ้าวิงวอนว่าเอ้ยแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไปเนี่ยแล้วทางผู้ใหญ่เนี่ยไม่คิดจะปรับปรุงบ้างเหรอทางทางการกีฬาก็ดีทางอะไรก็ดีก็ไม่คิดจะปรับปรุงในการ จ่ายเงินเดือนให้กีฬาบ้างเหรอครับ หรือว่า สามเดือนจ่ายทีตอนแรกบอกสามเดือนจ่ายทีพอถึงทีสี่ห้าเดือนคุณจ่ายทีสองเดือนคุณก็ไม่ได้เหมือน สัจจะวาจาครับแล้วพวกเราถือกันมากก็เลยอย่าบอกว่าเฝ้าวิงวอนว่าให้ เมื่อไหร่จะแบบ จ่ายกันแบบหรือว่าเดือนละครั้งให้มันตรงตรงตามเหมือนเหมือนเหมือนทำงานให้แบงก์อะฮะมันจะได้แบบสบายใจคองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องอยากจะให้นักกีฬาเนี่ย บางคนเขาเขาต้องเสียสละ ทั้งชีวิตส่วนตัว นะฮะเพื่อมาสานฝันเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แต่แต่ในขณะเดียวกันผู้ใหญ่ก็ต้องทำหน้าที่ให้เราได้เห็นว่าเออมันน่าอยู่นะไม่เพราะถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไปผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้ามารับใช้ ชาติหรอกครับเพราะว่ามันมันดูแล้วมันเหนื่อยด้วยแล้วไม่คุ้มแล้วก็เงินก็ไม่แน่นอนความมั่นคงฮะความมั่นคงถูกไหมครับผม
คำถามสุดท้ายครับ ครั้งนี้เป็นซีเกมที่ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของต๋อง
ครับผม
คิดว่าในปีนี้เราจะคว้าเหรียญทองสมัยที่สามให้กับทัพนักกีฬาสอยคิวไหม
เออผม จะคว้าได้ไหมตอนนี้ผมบอกให้นะประเภทผู้ชายนี่แพ้ชนะกันได้ทุกประเทศเพราะว่าความ ผู้ชายนี่จะไม่เหมือนผู้หญิงเพราะผู้ชายที่เขาเล่นเป็นกันมันเขาไม่ได้เพิ่งเป็นนะเขาเป็นกันมานานแล้วตอนนี้เราไม่ได้เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนสมัยก่อนแต่ผมยังโชคดีที่ว่าได้คว้าชัยมาได้สองสมัยทั้งประเภทเดี่ยวและคู่ ผมก็ยัง ยังมีความฝันซึ่งผมทำได้มาแล้วผมปลดล็อกมาแล้วผมก็อยากอยากปลดล็อก ผมอยากจะสร้างอีกสักครั้งถ้าเป็นไปได้อยากสร้างประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์ ได้เหรียญทองนั่นคือได้เหรียญทองให้กับประเทศไทย ไม่ว่าผมจะเล่นประเภทประเภทอะไรนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเล่นประเภทเดี่ยวหรือทีมหรือหรือหรือ หรือหกแดงหรือสิบห้าแดงยังไม่มีตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้เคาะตัวเลขแล้วอยู่ที่ผู้ใหญ่ว่าจะใช้บริการผมในประเภทไหนนะฮะแต่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นผมสู้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
สู้ไม่ได้ เลือกลูกแข็งไม่เป็นตั้งบาโลบาโลอาจารย์ พันเล็ก เดี๋ยวลงมาก่อน I see, I see. Yeah, that's your book. ดีมา มาเลย เออไปคนดีก็หน่อย ไว้สามแต้มหมดไว้ สามไม้ เฮ้ย ไป
ลงไปเลย เออลงลง
เฮ้ย